สวัสดีครับพี่น้อง ICT ชุมชนทุกท่านครับ ในส่วนของหัวข้อแรกนี้นะครับ ผมก็จะได้แนะนำในส่วนของรูปร่างหน้าตาและก็ พื้นที่ ที่แบ่งเป็นส่วนๆในการปรับแต่งของเว็บไซต์นะครับ ทุกศูนย์จะได้รับเว็บไซต์ที่มีหน้าตาเหมือนกันนะครับ ก็คือลักษณะนี้นะครับ และหลังจากนี้ก็คือก็แล้วแต่ว่าศูนย์ไหนที่ ผู้ดูแลศูนย์มีความสามารถที่จะปรับแต่งรูปร่างหน้าตาให้มีความสดสวยงามมากกว่านี้ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยเข้าในส่วนของเว็บของไทยเทเลเซ็นเตอร์ที่อยู่ใน TKC นะครับ ก็คือเว็บไซต์นี้นะครับ อาจจะมีความสงสัยว่าการปรับแต่งลักษณะนี้ จะสามารถทำได้ยังไง ซึ่ง เราจะได้เรียนรู้กันในวิดีโอชุดนี้ต่อไปครับ หากว่าเราจะแบ่งสัดส่วนในการปรับแต่งของเว็บไซต์ ของชุมชนที่เราได้นี่นะครับ ออกเป็นส่วนๆนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ แบ่งออกเป็นประมาณ 3-4 ส่วนนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวกับรูปภาพมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือในส่วนแรกก็คือ header กับตัว display ตรงนี้นะครับ ซึ่งในโอกาสต่อไปเราจะได้เรียนรู้ว่ามีวิธีการปรับแต่งได้อย่างไรนะครับ ซึ่งภาพนี้ผมจะได้เอาขึ้นที่เว็บบอร์ดไปแล้วนะครับ ถ้าท่านใดดูในวิดีโอนี้ไม่ทันนะครับ ผมจะแนะนำในส่วนของ section ที่ 1 และ section ที่ 2 นะครับ ก็คือในส่วน 2 ส่วนนี้เราจะ ปรับแต่งให้ข่าวกิจกรรมต่างๆ มาขึ้นโชว์ที่หน้าเว็บนะครับ เพราะว่าจริงๆสาระสำคัญของ เว็บไซต์จริงๆ ก็คือใน 2 ส่วนนี้นะครับ แต่ก็ใช่ว่าส่วนอื่นจะไม่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของแบนเนอร์ลักษณะตรงนี้นะครับ เราจะสามารถวางโค้ดได้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจเรื่องการวางโค้ดก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ เราจะกลับไปที่เว็บไซต์ Telecenter นะครับ เว็บนี้นะครับ จะมีความแตกต่างกับตัว template ที่ได้มาคือเว็บ template ที่ทีม TKC ได้สร้างขึ้นมาให้ หลายส่วนเหมือนกันนะครับ ก็คืออันนี้มีการปรับแต่งแค่ปรับแต่งพื้นฐานเฉยๆนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งให้ ถึงขีดสุดของความสามารถของตัวเว็บไซต์นี้นะครับ ก็คือในส่วนแรกก็คือเป็นชื่อนะครับ ชื่อของเว็บไซต์ เดี๋ยวเราจะมาลองปรับแต่งกันดูว่าถ้าจะเปลี่ยนตรงนี้จาก TKC_COPS มาเป็นชื่อของเว็บไซต์เราจะทำยังไง แล้วก็ ส่วนของหัวเว็บนี้นะครับ แล้วก็รูปภาพ แล้วก็การวางโค้ดลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของ ร่วมสร้างสรรค์ความยั่งยืนโดยนี้นะครับเดี๋ยวจะมีโค้ดให้นะครับ เราสามารถที่จะก๊อปและไปวางได้เลยนะครับ ก็คร่าวๆนะครับในส่วนของหัวข้อแรก หลังจากนี้เราก็จะได้เจาะตามหัวข้อต่างๆ ว่าเราจะปรับแต่งอะไรตรงไหนนะครับ คอยติดตามต่อไปนะครับ